เจอกันอีกแล้วนะครับที่ร้าน OverHorn Sound บางกะปิกับผมกฤษ OverHorn Sound นะครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมพามาชมระบบเครื่องเสียงสำหรับรถ Subaru Forester ครับถ้าอยากจะได้เบสที่มีความหนักแน่นกระชับลงได้ลึกนะครับรวมถึงถ้าอยากจะได้เสียงกลางเปิดและมีรายละเอียดเสียงจากตัว tweeter ที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมพามาชมกันนะครับว่าเราต้องติดตั้งอะไรกันบ้างครับเพื่อให้ Subaru คันนี้สมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูของแต่งรถที่เราจะติดตั้งใส่รถ Subaru Forester คันนี้กันครับ คันนี้ครับมีการเปลี่ยนตัวชุดลำโพงใหม่นะครับเพื่อยกในเรื่องของเวทีเสียงและรายละเอียดเสียงให้ดีมากยิ่งขึ้นครับโดยเมื่อเราเปลี่ยนลำโพงใหม่แล้วนะครับเราจะได้น้ำเสียงที่มีความโดดเด่นและชัดเจนครับวันนี้เราจึงเลือกใช้ครับตัวชุดลำโพงของทางค่าย JBL ครับมาในรุ่นของ Club Series นั่นเองนะครับติดตั้งทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันนะครับโดยจะแบ่งเป็นครับชุดคู่หน้าเราใช้เป็น 2 ทางแบบแยกชิ้นนะครับชุดคู่หลังใช้เป็น 2 ทางแบบรวมชิ้นครับเพื่อเป็นการติดตั้งเข้ากับช่องเดิมของเขานะครับได้อย่างเรียบร้อยและลงตัวครับคู่หน้าครับลำโพง 2 ทางแบบแยกชิ้นมาในรุ่นของ Club 602C นะครับ ให้กำลังขับและรองรับกำลังขับได้สูงถึง 70 วัตต์ RMS ครับและชุดลำโพงหลังนะครับเป็นลำโพงที่มีการรวมกันระหว่าง tweeter และ Woofer นะครับให้กำลังขับได้ถึง 60 วัตต์ RMS เลยนะครับและคันนี้ครับยังควบคุมตัวชุดลำโพงด้วย Amplifier ที่บวกกับ DSP นะครับมาในรุ่นของนี่เลยครับ Alpine ครับ PXE R500 นะครับเป็น DSP Integrate Amp นะครับที่มีการรวมกันระหว่างชิป Processor และ Amplifier ในตัวเดียวกันครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัว DSP ตัวนี้ครับทำหน้าที่ในการปรับจูนและควบคุมระบบเสียงตัวชุดลำโพงใหม่นะครับด้วยในของเขาในตัวเดียวเลยนะครับและเขานะครับยังมีกำลังขับที่ให้ได้สูงสุดถึง 50 วัตต์ peak กันเลยนะครับและยังมีในเรื่องของชิป processor ครับที่มี EQ สูงสุดถึง 31 band นะครับทำให้การปรับแต่งย่านเสียงนั้นละเอียดมากยิ่งขึ้นและได้เสียงดีที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับมาพร้อมกับฟังก์ชันโมดูลบลูทูธในตัวนะครับและส่วนสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะมีการเสริมด้วยซับวูเฟอร์ขนาด 11 นิ้วนะครับ คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะติดตั้งแบบไหนนะครับสำหรับรถที่มีพื้นที่ที่จำกัดแบบนี้นะครับคันนี้ครับเราเลือกใช้ซับทรงกลมแบบนี้ครับที่มีการออกแบบและดีไซน์มานะครับเพื่อติดตั้งในหลุมยางอะไหล่ครับเป็นซับ 11 นิ้วที่มาพร้อมกับแอมในตัวด้วยนะครับโดยเขาจะมีชุดรีโมทครับสำหรับการปรับจูนความหนักแน่นของเสียงเบสครับได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมพาไปดูการติดตั้ง system ระบบคันนี้กันครับว่าจะออกมาสมบูรณ์แบบขนาดไหนครับ เริ่มต้นกันด้วยชุดลำโพงหน้าครับเขามีตำแหน่งมาให้นะครับถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันนะครับในการติดตั้งที่ประตูรถจะเป็นตำแหน่งของลำโพงวูฟเฟอร์ครับและนี่ครับเป็นลำโพงเดิมครับที่เรามีการถอดออกมาจากแผงประตูรถนะครับสังเกตว่าลำโพงเดิมของเขานะครับมีทรงเป็นรูปไข่ครับแต่ว่าตัวลำโพงจริงแล้วเนี่ยมีขนาด 6 นิ้วครับอยู่ที่ตรงกลางแค่นี้เองนะครับ ส่วนของลำโพงด้านหลังครับก็เป็นวัสดุพลาสติกครับมีแม่เหล็กขนาดเล็กมาให้ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้เสียงเบสเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนักแน่นมากนักนะครับส่วนของใหม่ครับที่เรามีการติดตั้งเข้าไปอยู่ทางด้านนี้แล้วครับ ชุดลำโพงครับเราใช้เป็นลำโพงขนาด 6.5 นิ้วครับจะสังเกตว่า 6.5 นิ้วนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ให้พลังเสียงเบสได้กว้างและหนักแน่นกระชับมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะปรับจูนนะครับเจ้าตัวชุดลำโพงตัวนี้ครับให้มันเป็นเหมือนกับ mid bass ครับที่มีความหนักแน่นกระชับออกมาจากแผงประตูรถเลยนะครับ การติดตั้งของรถ Forester คันนี้ครับเราใช้เป็นตัว Spacer ฐานรองตรงรุ่นครับติดตั้งเข้าช่องเดิมได้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับส่วนที่2นะครับการที่เราจะทำให้เจ้าตัวแผงประตูรถคันนี้ครับเก็บเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นและให้มวลเบสได้หนักแน่นมากยิ่งขึ้นขาดไปไม่ได้เลยครับนั่นก็คือการซับเสียงนั่นเองและนี่เลยครับแผ่นสีเงินขนาดใหญ่ครับที่เรามีการติดตั้งเข้าไปที่แผงประตูรถนะครับจะช่วยให้โครงสร้างของประตูรถคันนี้นั้นมีความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้นครับลดการสั่นกระพือครับทำให้เสียงก้องเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นนั้นน้อยลงนะครับเสียงที่จะเข้ามาในห้องโดยสารนั้นก็ลดลงด้วยนะครับส่วนของลำโพงวูฟเฟอร์ยังไม่หมดนะครับเขายังทำงานร่วมกันกับตัวชุดลำโพง tweeter ที่เราจะมีการติดตั้งเข้าไปในคอนโซลรถนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูครับ เรื่องของความใสของเครื่องดนตรีนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าเขาตำแหน่งการติดตั้งนั้นนะครับอยู่ทางด้านหน้าของคอนโซลครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากที่เรามีการถอดตัวลำโพง tweeter ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับ อันนี้เป็นลำโพง tweeter เดิมนะครับคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าหน้าที่เป็นสีออกขาวๆแบบนี้ครับเขาใช้วัสดุที่เป็นกระดาษครับ ส่วนของใหม่ครับที่เรามีการติดตั้งและจะเปลี่ยนเข้าไปแทนที่ของเดิมเขานะครับจะเป็นวัสดุแบบ Silk Soft Dome ครับแน่นอนครับว่า Silk Soft Dome ครับเขามีข้อดีตรงที่ให้เสียงที่มีความนุ่มและมีความใสสามารถให้ bandwidth ที่กว้างกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ตัวชุดลำโพงใหม่ตัวนี้ครับติดตั้งเข้าไปภายในรถคันนี้กันครับถัดจากลำโพงคู่หน้านะครับก็เป็นส่วนของลำโพงคู่หลังครับที่ประตูบานหลังครับคันนี้เราติดตั้งตัวลำโพง2ทางแบบรวมชิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูครับ ลำโพงนะครับที่ประตูรถ Subaru Forester คันนี้นะครับเขามีตำแหน่งเดียวก็คืออยู่ทางด้านล่างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเลือกใช้ครับลำโพงที่ติดตั้งเข้าช่องเดิมแต่ให้เสียงได้ครบถ้วนในทุกย่านความถี่นะครับตั้งแต่ช่วง mid bass กลางและเสียงแหลมครับเราจึงเลือกใช้ชุดลำโพง2ทางแบบรวมชิ้นนะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะมีตัวลำโพง tweeter สีส้มอยู่ตรงกลางแบบนี้นั่นเองนะครับพร้อมทั้งนะครับลำโพงรุ่นนี้ยังพิเศษนะครับสามารถปรับเดซิเบลของตัว tweeter ได้ครับเพิ่มความใสขึ้นมาอีกนะครับโดยการกดสวิตช์ตัวนี้ครับกดเข้าแบบนี้นั่นเองนะครับเราก็ทำให้มิติโดยสารของผู้โดยสารตอนหลังได้ยินเสียงที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นครับและสุดท้ายครับเราก็ยังมีการเสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปนะครับแผ่นสีเงินแบบนี้นะครับช่วยทำให้เก็บเสียงครับและยังทำให้ลำโพง mid bass ของเราได้เสียงเบสที่มีความหนักแน่นแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ ต่อเนื่องครับการติดตั้งซับวูเฟอร์สำหรับรถ Subaru Forester คันนี้ครับเราเลือกใช้ซับวูเฟอร์ทรงกลมหลุมยางอะไหล่นะครับเมื่อติดตั้งเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ ซับวูเฟอร์นะครับขนาด 11 นิ้วที่มาพร้อมกับแอมป์ในตัวนะครับเราไม่จำเป็นต้องติด power amp แล้วนะครับตัวเขาเองสามารถขยายพลังเสียงเบสได้ในตัวเลยนะครับในการติดตั้งครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเราใช้เทคนิคครับการติดตั้งวางลงไปในหลุมยางอะไหล่ครับไม่เสียพื้นที่นะครับและยังได้พลังเสียงเบสที่หนักแน่นด้วยซับ 11 นิ้วครับหลักการทำงานก็คืออัดพลังเสียงเบสถ่ายลงไปที่พื้นนะครับเพื่อลดในเรื่องของการสั่นกระพือต่างๆนะครับและเรายังเสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วยครับทำให้ตัวพื้นนั้นมีความนิ่งและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นและยังลดเสียงรบกวนจากพื้นถนนได้ด้วยนะครับ และส่วนท้ายครับก็มีการ wiring ระบบสายนะครับเข้ามาติดตั้งไว้ทางด้านข้างแบบนี้นะครับและการ service นั้นก็ไม่ยุ่งยากครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับขันที่ล็อกยางอะไหล่ตัวนี้ออกเท่านั้นเองครับตำแหน่งเดียวนะครับเราก็สามารถยกยางอะไหล่ service ได้แล้วครับแบบนี้ครับ และตอนนี้ครับเรามาอยู่กันภายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เรามีการปรับจูน setup ระบบเครื่องเสียงด้วยตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านเจ้าตัว DSP Alpine นะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วผมจะพาคุณผู้ชมพามาฟังเสียงจริงนะครับว่าคุณภาพเสียงที่ได้นั้นจะออกมาสมบูรณ์ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ
There was a time when I thought it was done. I could make my getaway. But just as soon as I started to run, I could hear her say that I can love you like nobody else. And you've only been fighting yourself. And that's a fact that you just can't.
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งชุดระบบเครื่องเสียงดีๆแบบนี้นะครับหรือสนใจงานปรับจูนระบบเครื่องเสียงครับที่ดูลงตัวนะครับติดตั้งเข้าตำแหน่งเดิมแต่ให้เวทีเสียงรายละเอียดเสียงที่ดีและสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมร้าน Overhorn Sound บางกะปิอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 33 นะครับหรือติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทร 023753549 ครับหรือ inbox เข้ามาได้นะครับที่ @overhornsound ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ